อ้าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผมในเกมของ Minecraft นะฮะ วันนี้อยู่ในเซิร์ฟของ PVP นะฮะ เป็น PVP แบบ แบบอะไรไม่รู้นะฮะ นะครับก็ มัน สามารถเล่นเซิร์ฟได้นะฮะใน 0.14.0 นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้ง IP ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ชั่นเลยนะฮะ ไปดูคำอัปเกรดของเจ้านี่กันบ้างครับมันมีอะไรเอ่ย ก็ดูก่อน เหมือนเดิม มันก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงกันเลย นะครับ แต่แค่ ฝนมันตกนะ เข้ามาฝนก็ตกแล้ว นะครับ โอ้ กูจะฆ่ามึง นะฮะ โอเค เราไปเซิร์ฟอื่นต่อเลยนะครับ เซิร์ฟที่จะมารีวิวต่อไปนี้ก็คือ เซิร์ฟนี้ฮะ เข้าไปเลย นะครับอ๋อ ที่เล่นได้นะฮะ แต่อย่างอื่น น่าจะยังนะฮะ เช่น Hypixel นี่น่าจะยังนะฮะ โอเค ทับ login นะฮะ โอเคครับ อะไร เปิดกล่องได้ไหม เปิดได้นะฮะ นี่เป็นอะไร อ้าว มันเป็น IP เซิร์ฟอื่นนะครับ เป็น PVP King นะฮะ อันนี้ แล้วก็กูจะกลับอ่ะ กลับ โอ้ไม่น่ามาเลยเว้ย นะกลับแป๊บ ทำไมกลับไม่ได้วะ อ้าว โอ้ เอาค้างอีก ค้างอีก โอ้ยเอาเข้าไป เอาเข้าใหม่ได้ครับ โอเค เซิร์ฟต่อไปครับก็เป็นเซิร์ฟนี้นะฮะ ดู IP เลยนะมาให้ดู IP 1 2 3 โอเคพอ นะฮะ เรามาดูนี้มั่งเลย นี่ครับ เหมือนเดิม แต่ย้ำ2ครั้งนะฮะอันนี้ T E R โอเค นี่ ออฟฟรีโคนะฮะ เอาเชี่ยโอ้ยเชี่ยโอ้ย นี่เลยวะ ก็เหมือนจะยังสร้างไม่เสร็จนะครับ มันจะเป็นเกม โอ้เฮียเฮียเฮีย เกมนะฮะนี่เกมมันบอกเกม ว้าว ทรเวอร์เหรอ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาต่อใน part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ